เอาละครับก็ขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่รายการ Whytzz game นะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Home Sweet Home นะครับผมใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ที่รัก
แสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
ตื่นได้แล้วค่ะ สายแล้วนะคะที่รัก
ที่รักตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้วนะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวลุกแล้ว จริง สงสัยเมื่อคืนจะหนักไปหน่อย
อะไรหนัก <laughs> ไม่ใช่ โอเค
ที่นี่มันที่ไหนวะ
แท็บสมุดบันทึก โอเคครับ เราต้องหาทางกลับบ้านนะฮะ เราพอเล่น demo ไปแล้วบ้างนะก็เลยแบบอาจจะมีความชินแล้วนะฮะ โอเค โอเค ดูเรื่อง มีอะไร นี่บุกยิ่งกว่า ยิ่งกว่าบางตามผีนะ บุกยิ่งกว่าบางตามผีฮะ โอเค นักศึกษาสาวมอดังหายตัวลึกลับ นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดัง ใจกลางกรุงเทพหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยกว่า2 วัน พบครั้งสุดท้ายอ้างว่าปวดท้องหนัก ลากลับบ้านกระทันหัน คนแห่ศรัทธาเน้นวัดป่าช่วยชาวบ้าน ปรากฏสุริยุปราคานานที่สุด เด็ก ภาพผู้เยาว์โอเค กุญแจ โอเคพอดีเป๊ะ Let's go
คุณ
คุณ อย่าไปเรียกเขาสิ กดชิปเพื่อวิ่งชิปครั้งเพื่อวิ่ง โอ้ยตกใจจริงไอ้เชี่ย โอ้ย อย่าทำร้ายกันแบบนี้เลย โอ้ ไม่ไหวทุกคนอุ้ยเชี่ย ไม่มีนะ
ไปไหนแล้ววะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง มีรอยเลือดด้วย โอเค ประตูนี้เปิดได้ไหมไม่ได้โอเค ไปไหนแล้ว อยู่ดีก็หายไปเลย นี่นะอย่าบอกนะ
เจอตัวสักที คุณครับ ฮะ เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรวะ
เฮีย วิ่ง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  เอาไอ้เหี้ยเอ้ย เอา เออ เชี่ยแม่งสองก็ได้เลยเฮ้ย ใครก็ได้ เอาเกมนี้ไปเผาที โอ้แม่ง teleport อายุตี 1แล้ว ใครมาดูคลิปนี้ตอนดึกก็ดูจบก็ราตรีสวัสดิ์นะฝันดีทุกคน
คุณรีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
ต้องรีบแล้วอ่ะไม่รีบไม่ได้แล้วอ่ะ เหี้ยจะมีไหมเนี่ย ไม่ได้แลกไม่ได้แลก โอเค ตุ๊กแก่ แกก็มาเว้ย อุ้ยเหี้ย โอ้ยเชี่ยเอ้ย มา ไปโอ้ยเร็วๆดิ ไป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  ตกใหญ่เลยนะตกใหญ่ <laughs> ตกใหญ่เลยนะ สำหรับประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติและยึดถือพระพุทธรูปเป็นสิ่งเคารพบูชา ปูชนียวัตถุการนำพระพุทธรูปเศียรพระพุทธรูปหรือสิ่งต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ามาใช้เป็นของประดับตกแต่งสถานที่เฟอร์นิเจอร์หรือใช้ ในทางที่ไม่เกี่ยวกับการเคารพบูชาจึงทำให้เกิดความรู้สึกไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่นับถือ พระพุทธศาสนาครับผมโอเคประมาณนี้ฮะ ประตูไม่แง้มให้กูเลย ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม จะไม่โผล่มาใช่ไหม เปิดไม่ได้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ไม่โผล่มาใช่ไหม ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน เฮ้ย เชี่ยทำไมไม่เปิดไฟฉายแล้ว มืด โอ้ my god เหี้ย The Fat ผี The Fat ก็มา โอ่งโอ้โหเข้าโอ่งเลย <laughs> เข้าโอ่งเลยด้วยโอเค อ่าฮะ อันนี้คืออะไร โอเค ประตูล็อกฮะ อันนี้ไม่น่ามีอะไรโอเค โอ้ my god วิ่งได้นี่ เปิดไม่ได้โอเค ต้องหาอะไรมา พังมาเรียบร้อย หายใจไม่ทั่วท้องเลยเว้ย ล็อก เชี่ย เชี่ยตกใจหมด
Hold up.
สะดุ้งจริง
Wait a minute.
โอเค เสกตะปูเข้าท้องนะทุกคน อย่าหาทำนะ เอาของไปให้อาจารย์ชัย ผมเล็บ ของเชน เป็นสิ่งไม่ดีนะฮะแล้วถ้าเกิดมีคำหยาบอะไรในคลิปนี้ก็ เพื่อความบันเทิงนะครับผมนะไม่ได้มีเจตนา ไม่ดีนะครับผมโอเค มาแล้วใช่ไหม จริงผีแบบนี้น่าสงสารนะ คิดว่า แต่เขาก็ทำกรรมไว้หนักอะทำไว้ คิดว่านะ <laughs> รอก่อนรอก่อน ใจเย็น ถ้ารีบเดี๋ยวโดน โอเค โอเค ไปไปไป โอเค ย่อ ที่อันตรายที่นี่อันตรายต้องรีบหาทางออก มันอันตรายอยู่แล้วล่ะโคตรมืด เฮ้ยเชี่ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห เบลนะผีตอนนี้ชื่อว่า เบล มีสารมาตั้งอะไรตรงนี้เหมือน ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ ผิดที่ โอเค อันนี้อะไร อ้าวไม่ทันดูเลย ไปตาอะไรสักอย่าง ฝังลึกฝังรอย คุณใส เอาดิน จากป่าช้ามาปั้นเป็นหุ่นตุ๊กตาสองตัวนำชิ้นส่วนของผู้ที่เป็นเป้าหมายเล็บเส้นผมมาใส่ในตุ๊กตาตัวหนึ่งเพื่อเป็นตัวแทนของผู้ถูกทำคุณใสนั่นไง โอเคครับ มีเกี่ยวกับ เสน่ห์ด้วยทำเสน่ห์ เหี้ย ไปไปไป <laughs> ผมต้องรอด ผมต้องรอด หัวใจเต้นแรงมากตอนนี้แต่ลมหายใจอ่อนเลยลินครับผมวิ่งเลยไอ้เชี่ยลืมเปิดไฟฉายมืดเกิน เลือดทะลุเลย ไปไปไป อันนี้ซ่อนได้ด้วย อ้าว ใช้ประตูไม่ได้ดูเหมือนว่าฟิวจะขาด
Stupid.
เฮียแมงมา โอเค มันมาแล้วทุกคน <laughs> มาแล้วมาแล้ว อีเบลอีเบล เหมือนพูดภาษาอังกฤษอะแบบ I can't take อะไรเงี้ย I can't take you down อะไรสักอย่างเออ โอเค แสดงว่าต้องไปหาฟิล มาใส่ใช่ปะ คัตเตอร์ ถือคัตเตอร์แครกแครกแครก เสียงโคตรเอกลักษณ์ กดค้าง ชะโงกนะกดค้างแล้วก็เลื่อนเมาส์ ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม โอเค เล่นเกมนี่ตั้งใจจดใจจ่อสุดๆโอเค โอ้ ไม่มีตัวอะไรใช่ไหมเนี่ย พี่ โอ้ my god อิว ใครอย่าดูตอนกินข้าวนะ โอเค โอเค กรมอุตุเตือนพายุมะลิฮะมะลิคืออะไรวะพายุมะลิคืออะไร อึ้งนักศึกษาสับสนหรือคุณใส่เป็นเหตุทีมสืบสวนต้องตะลึงหนักหลังจากออกพื้นที่เก็บหลักฐานที่ห้องนักศึกษาสาวซึ่งหายตัวไปเมื่อวันที่ 26 กันยายน พบวัตถุที่ใช้ประกอบพิธีทำคุณไสยอยู่เต็มห้องเลย โอเคแล้วก็อันนี้อะไร มันเกี่ยวเนื่องกันหมดผมว่า ทุกอย่างที่มีในนี้ เกมฝีมือคนไทยของบริษัท เป็นการโปรโมท ผวาห้องเช่าผีสิงกระชาก หัวกลางดึกคืออะไรวะ สุดอุบาทตาฉุดหลานสาว10 ขวบ หลายสำนักหมอผีอุบาทโกโกโจ้โชว์ร้อง เต้นสุดฟินที่เกาหลีก่อนบินไปเปิดคอนเสิร์ตที่ไทยแล้ววันนี้โอเคครับ โอเค โอเคครับ ผมเข้าใจฮะว่าคุณต้องการ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องปิดไฟฉายฮะ ไม่งั้นผมจะตายโอเค โอเค ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอวนอีกทีหนึ่ง มาดิ โอเค มาเลย ต้องไปที่ห้องนั้นนะ อ่าฮะ ไปหาฟิวเสีย โอเค ปิดประตู โอเค เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย แกล้งกูปะเนี่ย วิทยุเปิดเองทุกคน วิทยุเล่นเปิดเองเลย โอ้ คิดหนักอยู่คิดหนักอยู่ โอเค ไปแล้วมั้ง ค่อยๆค่อยๆค่อยก้มไปก้มไป วิเฮีย จังหวะนี้แหละจังหวะดี จังหวะดีจังหวะดี โอเค ไปเลยผมรีบ รีบไป <laughs> ไม่อยากอยู่ด้วยแล้วไอ้ผีเวน โอเค ซ่อมฟิวซะ ฟิวเสีย ตามมาไหมตกอกพอดี โอเค มีไฟดงไฟดับด้วย มาดิฮะ โอเค ตะกรุด ไอ้เหี้ยเร็วดิ
ได้หรือวะ เร็วสิเร็ว
ไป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  วิ่ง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  วิ่งแบบพี่ตูนดิครับ ไอ้เหี้ย ไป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  วิ่งแบบพี่ตุนวิ่งไปพี่ตุน วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเชี่ยเอาไง เร็ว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  เร็วเร็ว เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา ย่อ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 เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เชี่ยแม่งตามมาทันได้ไงวะ
You suck!
เฮ้ยย่อลงย่อลงไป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 โอ้ โอ้ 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 โอ้จะบ้าตาย ฮะ
เฮ้ยติม นี่ดิวนะ
ดิวไหนอะ
มึงเป็นไงบ้างวะ เห็นหายหัวไปเลยอ่ะ มึงยังอยู่ดีใช่ไหม ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อ่ะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
เอาละครับผมก็สำหรับ part หนึ่งนะก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เอสเคได้ชนหมัดกันหน่อยดิ ป่ะโอเคบอเจอกัน